สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมยศจาก SNKR Today ครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวรองเท้าวิ่งระดับท็อปจาก Under Armour นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็คือ Under Armour Velociti Elite สอง นะครับผมสำหรับรองเท้าวิ่งตระกูล Velociti เนี่ยก็ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งสำหรับสายทำความเร็วของทาง Under Armour มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาก็มีการพัฒนาปรับปรุงนะครับ มีการเปลี่ยนวัสดุโฟมอะไรต่างๆ มาใช้ตัว ยู เอ Flow นะครับ และในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาทาง Under Armour เขาก็ได้เปิดตัวรองเท้าวิ่งสำหรับสาย Racing นะครับ สายแข่งขันสายวิ่งมาราธอนที่มาพร้อมกับแผ่นคาร์บอนอย่าง Velociti Elite รุ่นแรกไปนะครับผมแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับผมก็ได้มีการเปิดตัวนะครับ Under Armour Velociti Elite สอง คู่นี้ออกมานะครับ โดยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นแรกที่แบบว่าพัฒนามาให้ดีขึ้นนะครับ หลาย ๆ อย่างเลยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับรองเท้าวิ่งคู่นี้พร้อมกับเล่าความรู้สึกในการสวมใส่ประสิทธิภาพต่างๆนะครับผมเรามาทำความรู้จักกับรองเท้าวิ่งคู่นี้กันก่อนนะครับ โดยรุ่นนี้นะครับก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาจากรุ่นแรก ซึ่งเราจะเห็นภายนอกได้เลยนะครับว่ามีความหนาของพื้นชั้นกลางมากขึ้นนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ก็ยังคงมาในรูปแบบพื้นชั้นกลางสอง layer นะครับ ชั้นบนจะเป็นโฟม Bio Pebax นะครับที่มีความหนาจากรุ่นแรกที่เรียกว่าแบบแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะครับผมมาพร้อมกับแผ่นคาร์บอนนะครับที่มีการปรับองศาช่วงหน้าเท้ามากขึ้นนะครับ ให้มีความโค้งมากขึ้น ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความ smooth ลื่นไหลนะครับ ซึ่งตัวโฟม Bio Pebax เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโฟมใหม่ของทาง Under Armour ในปีที่ผ่านมานะครับ โดยมีการใช้ส่วนผสมของวัสดุ Pebax นะครับที่มีความนุ่มนะครับ มีแรงส่งคืนได้ดีนะครับ ตอบสนองไว รุ่นนี้ก็มาในปริมาณที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นโฟม Super Critical Flow นะครับผม คือทาง Under Armour เนี่ยเขามีการใช้โฟม ยู เอ Flow ใช้งานอยู่ในรองเท้าวิ่งรวมถึงรองเท้าบาสเกตบอล โฟม ยู เอ Flow เนี่ยก็จะเป็นทั้งพื้นชั้นกลางแล้วก็พื้นชั้นนอกด้วยนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นอีกขั้นหนึ่งของโฟม ยู เอ Flow ก็คือโฟม Super Critical Flow นะครับ ก็จะมีความนุ่มแล้วก็มีความเด้งมากขึ้น สังเกตได้ว่าเราจะกดแล้วแบบเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่ามีความนุ่มเด้งนะครับ มาในรูปแบบเป็นโฟม layer ชั้นล่างนะครับ พร้อมกับเป็นพื้นชั้นนอกนะครับ มีการเจาะคว้านนะครับ มองเห็นแผ่นคาร์บอนที่อยู่ด้านในนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ มีการปรับ drop จาก แปดมิลลิเมตรในรุ่นที่แล้วนะครับ มาเป็น drop สองมิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่า เป็น drop ที่เราไม่ค่อยได้เห็นในรองเท้าวิ่งระดับท็อปทั่วไปนะครับ drop ประมาณนี้ก็อาจจะทำให้หลายๆคนที่แบบไม่คุ้นชินอาจจะต้องปรับตัวสักนิดนึงนะครับผมถัดมานะครับก็จะเป็น upper นะครับที่เป็น Warp สองจุดศูนย์ นะครับเป็นการปรับปรุง upper ใหม่นะครับผมมีการลดน้ำหนักให้เบาลงนะครับด้วยการใช้เนื้อผ้าที่น้อยลงเราจะเห็นได้ว่าโครงสร้างเส้นโครงสร้างต่างๆนะครับมีการซ้อนทับขึ้นมาตามรองเท้าต่างๆเนี่ยจะลดน้อยลงนะครับก็คือในเส้นโครงสร้างเนี่ยที่เป็น Warp สองจุดศูนย์ นี่นะครับผมก็จะช่วยในเรื่องของการกระชับรูปเท้าต่างๆนะครับมาพร้อมกับเส้นด้ายนะครับเส้นใยที่มีความโปร่งนะครับตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการระบายอากาศต่างๆนะครับลิ้นรองเท้าที่บางแต่ว่าก็มีการบุฟองน้ำเข้ามาช่วยในเรื่องของการกดทับเวลาเรามัดเชือกนะครับส้นรองเท้าก็มีความบุฟองน้ำด้านในเล็กน้อยนะครับก็จะช่วยในเรื่องของความกระชับอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีความเบาบางนะครับไม่ได้หนามากนะครับดีไซน์ต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าสมกับเป็นสาย racing สายแข่งขันสายมาราธอนนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของความสวยงามเนี่ยเรียกได้ว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับผมน้ำหนักจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสาม กรัมในไซส์ สิบจุดห้า ยู เอส นะครับผมก็รองเท้าวิ่งรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบยูนิเซ็กนะครับก็คือออกมาแบบเดียวนะครับไม่มีการแบ่งชายหญิงต้องเลือกตามความยาวเท้าเอานะครับผมสำหรับการเลือกไซส์ของรุ่นนี้นะครับส่วนตัวผมแนะนำว่าให้เลือกใส่ตรงไซส์นะครับถ้าอยากได้เป็นแบบว่า racing fit นะครับใส่แล้วกระชับกำลังดีนะครับผมเอาละสำหรับตัวรองเท้าก็ทำความรู้จักกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเล่าความรู้สึกในการสวมใส่แล้วก็ประสิทธิภาพของรองเท้าวิ่งคู่นี้กันนะครับมาเริ่มที่ upper กันก่อนนะครับสำหรับ upper นะครับ Warp สองจุดศูนย์ ต้องบอกเลยว่าให้ความเบาบางเป็นอย่างมากนะครับเท่าที่จับสัมผัสเนี่ยก็คือจะมีความกระชับนะครับแล้วก็ไม่ได้ยืดหยุ่นมากนะครับผมเวลาสวมใส่เท้าเข้าไปเนี่ยจะพอดีเท้านะครับแล้วก็ตัวเส้นโครงสร้างต่างๆเนี่ยก็จะกระชับรอบเท้าเป็นอย่างมากนะครับและด้วยความบางของหน้าผ้านะครับทำให้มีพื้นที่ในช่วงบริเวณปลายเท้าช่วง toe box เนี่ยก็ถือว่ามีพื้นที่พอสมควรครับสวมใส่แล้วแบบไม่ได้รู้สึกอึดอัดหรือว่ารัดมากจนเกินไปนะครับให้ความกระชับแบบที่กำลังดีนะครับแล้วก็มีความมั่นใจที่จะสามารถใส่ทำความเร็วได้ดีนะครับลิ้นรองเท้าก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรนะครับส้นเท้าให้มาที่แบบว่ากำลังดีนะครับมีการล็อกกระชับตรงหลังเอ็นร้อยหวายเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมหากใครที่แบบว่ายังไม่ได้รู้สึกกระชับอะไรมากนะครับก็สามารถร้อยเชือกเข้าที่ runner loop นะครับเพื่อให้กระชับตรงข้อเท้ามากขึ้นนะครับเวลาวิ่งก็จะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับเท้ามากขึ้นได้นะครับในเรื่องของการระบายอากาศเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีมากนะครับเวลาเราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับลมพัดเข้ามาเนี่ยจะรู้สึกถึง ด้านในเท้านะครับ ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีสำหรับสาย racing นะครับ การระบายอากาศที่ดีเนี่ย เวลาเราวิ่งไปก็จะไม่รู้สึกอับชื้นหรือว่าอึดอัดนะครับทำให้เราโฟกัสกับความเร็วได้ดีมากขึ้นนะครับผมมาต่อกันที่ในส่วนของพื้นชั้นกลางนะครับ พื้นชั้นกลางของรุ่นนี้ก็อย่างที่บอกไปก็คือเป็นแบบสอง layer นะครับ ชั้นบนจะเป็นโฟม Bio Pebax นะครับที่เป็นโฟมตัวท็อปอันใหม่นะครับ ใช้วัสดุที่แบบว่าให้มอบความนุ่มเด้งนะครับผมมีการตอบสนองที่ไวนะครับ มาในปริมาณที่หนามากกว่าเดิมนะครับผมชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นโฟม Super Critical Flow นะครับที่มีความนุ่มเด้งมากกว่า ยู เอ Flow ปกติ พร้อมกับแผ่นคาร์บอนที่มีการปรับองศาหน้าเท้าให้มีความโค้งมากขึ้นนะครับ ซึ่งเวลาเราออกวิ่งเนี่ยพบได้เลยว่าเท้าเราเนี่ยจะสัมผัสถึงโฟม Bio Pebax แบบชัดเจนมากกว่านะครับเพราะว่าตัวโฟม Bio Pebax เนี่ยมีความหนาเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็เราจะไม่รู้สึกถึงแผ่นคาร์บอนที่อยู่ตรงกลางนะครับ เพราะว่าแผ่นคาร์บอนเนี่ยค่อนข้างที่จะวางชิดต่ำใกล้พื้นมากนะครับผมเวลาเราวิ่งไปนะครับ ตัวโฟม Bio Pebax ที่จะมอบความนุ่มแน่น แล้วก็การตอบสนองที่ดีเนี่ยก็ทำให้เท้าเรารู้สึกแบบไม่แข็งสะท้านจนเกินไปนะครับ ไม่ระบมเวลาเราวิ่งนานๆเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าความนุ่มการ support เนี่ยให้มาได้ดีนะครับ ตัวแผ่นคาร์บอนเองที่มีความโค้งเป็นเหมือนการเสริมความมั่นคง แล้วก็เสริมแรงส่งคืนให้เรากลับมาได้ดีนะครับผมเวลาเราลงเท้าไปเนี่ยช่วงปลายเท้าที่มีองศาโค้งนะครับ ตัวแผ่นคาร์บอนก็เป็นเหมือนแกนกลางของตัวรองเท้าเนี่ยจะคอยดามให้พื้นชั้นกลางเนี่ยเข้ารูปอยู่เสมอนะครับผมก็เราลงโค้งตามองศาของรองเท้าไปเนี่ยทำให้เราวิ่งได้อย่าง smooth ลื่นไหลนะครับ ตัวพื้น ยู เอ Flow นะครับผมเรียกได้ว่ามีความนุ่มเด้งอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เป็น drop สองเนี่ยจะทำให้เราวิ่งใกล้เคียงกับเหมือนการลงเท้าเปล่านะครับ ซึ่งเวลาเราลงเท้าส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างไปที่กลางเท้าจนไปถึงหน้าเท้านะครับทำให้เวลาเราสัมผัสพื้นเนี่ยความนุ่มของ Super Critical ยู เอ Flow อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายเท่าไหร่นักในช่วงบริเวณหน้าเท้านะครับ แต่ว่าจังหวะที่เราเดินหรือว่าเราเริ่มหมดแรงที่แบบเราเริ่มลงส้นเท้ามากขึ้นเนี่ยความนุ่มของ Super Critical ยู เอ Flow เราจะสัมผัสได้อย่างชัดเจนมากขึ้น แล้วก็รวมถึงการดีไซน์ส้นแฉกแบบนี้นะครับจะช่วยให้การรองรับแรงกระแทกเนี่ยทำได้ดีขึ้น แล้วก็มีพื้นที่ในการขยายของตัวโฟมได้ดีมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความนุ่มเวลาเราเดินหรือว่าเวลาเราใกล้ๆหมดแรงนะครับ ในจังหวะที่เร่งความเร็วนะครับโฟม Bio Pebax เนี่ยก็เรียกได้ว่าตอบสนองได้ดี รวมถึงการทำงานผสมผสานของโฟมทั้งสองชนิดรวมถึงแผ่นคาร์บอนเนี่ยก็ทำให้เราเร่งความเร็วได้ดีนะครับผมส่วนตัวเนี่ยเท่าที่ลองวิ่งมาหลาย pace นะครับปรากฏว่าวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับ สับขาได้สนุกขึ้นแล้วก็ก้าวขาได้ยาวขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับผมเป็นรองเท้าวิ่งที่เหมาะสำหรับทำความเร็วนะครับสายแข่งขันแล้วก็การวิ่งมาราธอนเลยทีเดียวนะครับผมในจุดที่หลายๆคนที่อาจจะต้องสังเกตก็คือการเป็นรองเท้าวิ่ง drop สองนะครับที่เป็น drop ต่ำใครที่แบบไม่ค่อยคุ้นชินกับรองเท้าวิ่ง drop ต่ำเนี่ยก็อาจจะต้องปรับตัวสักเล็กน้อยนะครับแรกๆอาจจะรู้สึกตึงถึงน่องนะครับเพราะว่า เป็นกล้ามเนื้อที่แบบรองเท้าวิ่ง drop สูงไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับผมก็อาจจะต้องค่อยๆ ปรับตัวนะครับ แล้วก็พอคุ้นชินเนี่ยทีนี้ก็จะรู้สึกสนุกกับการวิ่งรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับผมโดยรวมนะครับก็อย่างที่บอกไว้เลยก็คือรองเท้าวิ่ง Under Armour Velociti Elite คู่นี้นะครับเป็นรองเท้าวิ่งที่ออกแบบมาสำหรับสายแข่งขันนะครับสายวิ่งมาราธอนมีความที่พื้นหนานะครับส้นสูง สามสิบเก้าจุดห้ามิลลิเมตรนะครับหน้าเท้าสูง สามสิบเจ็ดจุดห้ามิลลิเมตรนะครับผมเรียกได้ว่ามีความหนามีการ support ที่ดีนะครับผมมาพร้อมกับแผ่นคาร์บอนแล้วก็โฟมระดับท็อปเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการทำความเร็วนะครับมีการรองรับแรงกระแทกที่เพียงพอสำหรับการวิ่งระยะไกลหรือระยะมาราธอนนะครับใครจะนำมาวิ่งแข่งขันนะครับในระยะ สิบเค หรือว่าฮาล์ฟมาราธอนเนี่ยก็ยังถือว่ายังทำได้ดีนะครับกับน้ำหนัก สองร้อยหกสิบสาม กรัมที่ถือว่ายังไม่ได้หนักจนเกินไปสำหรับรองเท้าวิ่งสายแข่งขันในไซส์ สิบจุดห้า ยู เอส นี้นะครับผมถือว่ามีประสิทธิภาพที่ดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Upper เนี่ยที่เป็น Warp สองจุดศูนย์ ก็มีความเบาบางนะครับ โปร่งสบายและระบายอากาศได้ดีกระชับเท้าแบบกำลังดีนะครับ มีความแข็งแรงพอที่จะยกเท้าขึ้นมาให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้อยู่นะครับผมใครที่กำลังมองหานะครับรองเท้าวิ่งสายแข่งขัน สายวิ่งมาราธอนเนี่ยรวมถึงเป็นแฟนของทาง Under Armour อยู่แล้วนะครับผมคู่นี้ยิ่งแบบว่าเหมาะมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ Under Armour Velociti Elite สอง คู่นี้นะครับมีวางจำหน่ายหน้าร้านแล้วนะครับ ใครที่ไม่มั่นใจเรื่องไซส์หรือว่าอยากไปลอง feeling อะไรต่างๆเนี่ยสามารถไปลองได้แล้วนะครับ ที่ร้าน Under Armour สาขาสยามเซ็นเตอร์นะครับ เซ็นทรัลเวิลด์รวมถึงเซ็นทรัลภูเก็ตด้วยนะครับผมแล้วยังมีวางจำหน่ายออนไลน์ที่เว็บไซต์ underarmour dot co dot th นะครับผมกับราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นราคาที่ถือว่าน่าสนใจนะครับกับรองเท้าวิ่งในยุคสมัยนี้นะครับที่ราคาค่อนข้างโดดเด่นไปไกลเหลือเกินนะครับผมสำหรับคลิปรีวิวรองเท้าวิ่ง Under Armour Velociti Elite สอง รองเท้าวิ่งระดับท็อปจาก Under Armour นะครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้ หากใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็มาพูดคุยสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้นะครับ และถ้าใครที่ถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง SNKR TODAY กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง SNKR TODAY ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ